สวัสดีครับผมดร.อุ๋งจากช่องเสวนาพาม่วน เรื่องสารของ World Wide Web for You Donate วันนี้อาหารเย็นนะครับพาแฟนคลับมากินที่สวนอาหารไพเราะ นะครับที่เราจัดอบรมสัมมนากัน อาหารวันนี้โอ้หลายอย่างมากครับ โดยเมนูของน้องๆที่เอ็นมินไม่ว่าจะเป็นน้องกุ้ง น้องกวางนะครับสั่งน่ากินมากเดี๋ยวเรามาดูกันครับบรรยากาศ และภาพในส่วนของอาหารวันนี้ ต้องรีบกินรีบเลิกครับ เพราะมีคนป่วย เชิญครับ เมนูสุดท้ายวันนี้ครับ แกง ปลาเห็ดโคนครับ หลายๆท่านก็เรียกว่าอิ่มแล้วครับ เล่นโทรศัพท์แล้วครับ <laughs> ก็ยังสู้กันอยู่เหมือนเดิมครับกับน้องกวางครับ อย่างครับ หมดไปเป็นอย่าง เหลือแต่หัวครับ ไข่เหลือแค่นี้ แซ่บ บากมากกากครับ ก็เป็นบรรยากาศ ยามเย็น ทานอาหารเย็นที่สวนอาหารไพเราะ อร่อยมากครับ ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้มาอีกอาจเป็น2 เดือน ข้างหน้า ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม ถ้าใครมาศรีราชา ร้านนี้แนะนำครับ ไม่แพงอร่อย ติดอย่างเดียวไม่ติดทะเล นอกนั้นสู้ได้ทุกอย่างครับ ขอบคุณครับ